สวัสดีครับพบกับผม PEAW Mod APK ครับ วันนี้จะมารีวิว mod ของมิติ APK นะครับ จะเป็น mod ตัวล่าสุดเลย เมนูก็จะมีประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรแตกต่างจากเวอร์ชันก่อนๆนะครับ แต่ผมจะมาทดลองตัวเมนูการแยกของนะครับ ว่าจะใช้งานได้หรือไม่ เดี๋ยวผมเลื่อนหาดูแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ เสียงไอเทมตรงนี้จะสามารถแยกของได้หรือไม่ เป็นพวกวัสดุนะครับ ว่ามันจะแยกแล้วมันจะบั๊กไหม เดี๋ยวผมจะทดลองครับ เดี๋ยวผมหาวัสดุก่อน เป็นแผ่นดินนะครับ ผมจะกดแบ่งดูนะครับ ตอนนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ สำหรับเมนู แยกของ แยกวัสดุต่างๆ ไม่บั๊กแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลดก่อนแป๊บนึง อันนี้ผมเล่นในโปรแกรมจำลองของ แอล ดี Player นะครับ ผมเล่นใน พี ซี ก็จะมารีวิวมอดแบบคร่าวๆแบบเร็วๆเลยนะครับ อันแรกกับอันที่สองก็จะเป็นอมตะกับ วันฮิตก็คือยิงครั้งเดียวตาย อันนี้ต่อมา Fast Travel ก็คือเดินทางในแผนที่แบบฟรีแล้วก็เร็วนะครับ No Defense พวกนี้ผมไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ Freeze Zombie ก็คือแช่แข็งซอมบี้นี่ครับ แช่แข็งซอมบี้ ต่อมา Speed Player อันนี้ผมไม่ไม่ใช้ เพราะว่าผมเล่นแบบวิ่งแบบเดิมๆก็พอแล้ว แต่ถ้าใครต้องการให้มันเร็วขึ้นก็สามารถเลื่อนได้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยมันก็จะเร็วแบบนี้เลย แต่ถ้าเร็วเกินไปก็ไม่ดี ตามองไม่ทันครับ ผมเอาธรรมดาดีกว่า ต่อมาจะเป็นเมนูเกี่ยวกับการคราฟกับการสร้าง พวกนี้ก็คือสร้างของพวกเครื่องมือต่างๆได้เลยครับ ส่วนมากผมจะติ๊กทั้งสี่เมนูเลยก็คือสร้างของไม่จำกัด แล้วก็สรุปของ สร้างของโดยไม่มีวัสดุ เนี่ย สี่อันเนี้ย คือสร้างของไม่จำกัดก็คือสมมุติว่าตอนเนี้ยกล่องเก็บของผมมีจำกัดแล้ว สี่สิบ กล่องแล้ว แต่ผมจะสร้างเพิ่มผมก็มากดได้เลย เนี่ย เรามากดสร้างเพิ่มได้อีกนะครับ คือไม่จำกัดเลย โอเค เรามีที่วางสำหรับพวกหีบของพวกลังนี่ ถ้ามีที่วางเราก็สร้างได้เรื่อยๆครับ แล้วก็สร้างของอัพบ้านได้ปกติเลยเนี่ย เรากดสร้างเราเนี่ย วัสดุมันมาให้แบบไม่จำกัดอยู่แล้ว ครับของในสักครู่นะครับ ครับของในเมนูครับเราก็สามารถคราฟไปเลย สมมติผมต้องการคราฟเนี่ยกระเป๋าดำ ตอนนี้อัปเกรดหน่อยคือเราสามารถเลือกจำนวนได้ว่าเราต้องการจะคราฟของกี่ชิ้นกี่อัน เราสามารถเลือกจำนวนได้ สมมติว่าผมต้องการเอาชุดเคปล่าเนี่ย สองตัว ชุดคลิปล่านี่ก็สองตัวนะกดได้เลย เสร็จไปสองชิ้นแล้วครับ นี่ครับ ผมกดดูกระเป๋าปุ๊บเนี่ยครับ ก็จะมีชุดมาเลยสองอัน แล้วก็กระเป๋า กระเป๋าดำนะครับ เนี่ยกระเป๋าดำ ผมเอาใบเดียวพอ นี่ครับ ก็จะสร้างได้นี่ครับ เมนูต่อมานะครับ เดี๋ยวผมติ๊กออกก่อน เมนูต่อมาจะเป็นอันนี้ Unlock Skin Player ก็คือปลดล็อก skin ตัวละคร เนี่ย ปลดล็อก skin ตัวละคร ต่อมา Unlock Motor Skin ก็คือปลดล็อก skin รถมอเตอร์ไซค์ของเรา แต่ถ้าติ๊กแล้วมันก็จะปลดล็อกให้ทั้งหมด แล้วก็ไปกดใช้งาน แล้วเราก็จะได้ skin ไปใส่แบบถาวรเลย ว่ามีอะไร skin ตัวไหนใหม่บ้าง นี่ครับ ในเสร็จน่าจะเป็น skin ตัวใหม่นะครับเนี่ยครับ เนี่ย ผมยังไม่ได้ ผมยังไม่ได้กดเลือกเลย กดเปลี่ยนสี เสร็จแล้วมันขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราได้ skin ตัวนี้ถาวรแล้วครับ ผมก็มาติ๊กออก แล้วก็มากดดูอีกหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ เราได้ถาวรเลย เนี่ย เราได้มาถาวรแล้วใน skin ตัวใหม่ ส่วน skin ตัวละครเดี๋ยวผมไปดูที่ตู้เสื้อผ้า ผมลืมแล้วผมเอาตู้เสื้อผ้าไปไหน อ่า กดเข้ามาแล้วตู้เสื้อผ้าก็จะมีประมาณนี้ นี่คือ skin ตัวละครที่ผมปลดล็อกไปแล้ว นี่จะเป็น skin ใหม่ที่ผมยังไม่ได้เข้ามาปลดล็อกเลย ไอ ดี หลักผมเนี่ยผมแทบไม่ได้เล่นเลย นี่จะเป็น skin ใหม่ใช่ไหมครับ เราก็มากด unlock skin ตรงนี้เลย ก็จะปลดล็อก skin ให้เราแล้ว เราก็กดเลือกได้ ก็จะปลดล็อกทั้งกระเป๋าด้วย ทั้งหมดเลย กระเป๋าทั้งหมดเลย ผมมาเลือกกระเป๋าตัวใหม่ กดบันทึก แล้วก็ปิดไป เมื่อปิดไปแล้ว เรากดดูว่ามันจะปลดล็อกไหม อันนี้มันไม่ปลดล็อกนะครับ อันนี้มันจะปลดล็อก skin ชั่วคราว แค่เรามากดเลือก ต่อมา Unlock Premium ก็คือตรงนี้ครับ Season Pass ของเรานั่นเอง เนี่ย ตรงเนี้ย Season Pass ของเรา ก็คือปลดล็อก Premium คือรับของ Premium โดยไม่ต้องเติมเงิน นี่คือปลดล็อกให้แล้ว แค่เรามาปั๊มวิวปั๊มอะไรเฉยๆ ถ้ากดรับเราก็กดรับได้เลย นี่กดรับได้ปกตินี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ปิด Maximum Level Premium Pass ก็คือ Level ตัวนี้ครับ ตรงเนี้ย คือเราต้องไปทำอะไรก็ได้ อย่างเช่น ไปเก็บท่อนไม้ เก็บใบหญ้า หรือฆ่าซอมบี้พวกนี้ให้มีค่า เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น เราต้องติ๊กตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเก็บไม้ค่า เอ็กซ์ พี ก็จะเพิ่มขึ้นในเรา เดี๋ยวผมจะสมมุติ หา โอเค มีซอมบี้ ผมก็ยิงไปเลย เมื่อยิงไปแล้วค่า Season Pass ของเราแต้มเราก็จะเพิ่มขึ้นมา นี่ครับ ห้าร้อยหนึ่ง เวลเนี่ย เราก็สามารถกด Unlock Premium รับของได้เลย แต่ผมยังไม่ทำ ต่อมา Unlock Survival Premium ก็คือตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับ Story ของเรา สักครู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เกี่ยวกับเส้นทางรอดชีวิตตรงนี้ คือตรงนี้ผมปลดล็อกหมดแล้ว ผมรับของหมดแล้ว เมนูไอเทมตรงนี้จะเป็นเมนูเกี่ยวกับแบ่งอาวุธ พวกชุดเกราะ พวกปืน อาวุธปืนพวกนี้ เนี่ยแบ่งได้เลยครับ กดแบ่งได้เลย ต่อมาก็จะเป็นแยกวัสดุ ส่วนต่อมาไอเทม Inbox เก้าเก้าเก้า ก็คือเราเพิ่มของเข้ากล่องจดหมายเราจะได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น ก็คือต้องรับของจากนี้ รับของจาก Season Pass ของเรา ก่อนจะรับของให้กดเปิดเมนู ไอเทม Inbox ด้วย มันจะได้ของ เก้าเก้าเก้า ต่อมา Don't Miss Pack ก็คือเปิดแพ็คแล้วจำนวนแพ็คไม่ลด เดี๋ยวผมจะเปิดเข้าจดหมายแป๊บนึง อ่า ตอนนี้ผมมีแพ็คอยู่ เก้า แพ็คนะครับ เราก็กดเปิดได้เลย เห็นไหมครับ แพ็คเราจะไม่ลดจำนวน ต่อมาเมนูเคลียร์ เคลียร์ inbox อันนี้ผมไม่แนะนำให้ ให้เรากด เพราะว่ามันจะล้างกล่องจดหมายเราทั้งหมด ก็คือลบของทั้งหมดออกจากกล่องจดหมาย Infinity Use Item คือใช้วัสดุไม่จำกัด เมนูเกี่ยวกับปืนพวกเนี้ย ผมจะใช้แค่อันเดียวก็คือ Unlock Unlock การแต่งปืน ไปหาตัวนี้ก่อน นี่ครับ โต๊ะแต่งปืนเรา เดี๋ยวผมจะไปเปิดดูในจดหมาย เอาปืนมาแต่งให้ดูหนึ่งอัน เอาเป็น ยูซี่ มาแต่งให้ดูหนึ่งอันนะครับ คือมันจะปลดล็อกให้เราทั้งหมดเลยเนี่ย ตรงนี้คือเราปลดล็อกของแต่งทั้งหมดเลย เราสามารถใช้งานได้เลย ก็จะเลือกแค่บางชิ้น แต่งง่ายๆนะครับ อันนี้คือผมแต่งง่ายๆเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่งง่ายๆเลย ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ damage ไม่เยอะครับ damage ความเสียหาย สิบเอ็ด นะครับ ความเร็ว สิบ ส่วนสกาความเสียหาย สิบแปด ความเร็ว เจ็ดจุดห้า แต่ว่าจะมีติดกระสุนเพลิงด้วย ยิงซอมบี้แล้วไฟไหม้ เมนูต่อมาเกี่ยวกับ skill พวกเนี้ยผมไม่ได้ใช้เลย พวกเนี้ยแทบไม่ได้ใช้เพราะว่าผมใช้แค่โหมดอมตะกับฆ่าครั้งเดียวตายผมพอเลย อันนี้เกี่ยวจะเกี่ยวกับมุมกล้อง เดี๋ยวผมจะทดลองหาที่กว้างๆแป๊บนึง เอาเป็นจุดศูนย์กลางของบ้านแล้วกัน อันนี้จะเป็นมุมกล้องพวกมุมแกน x แกน y นะครับ อันนี้ผมจะมาอยู่ที่ Camera Distance นะครับ มุมนี้จะเป็นเกี่ยวกับสูงต่ำนะครับ นี่ครับ ถ้าสูงต่ำก็จะประมาณนี้ได้ แปดสิบ ก็จะเป็นประมาณนี้ความสูงของบ้าน จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนแกน x แกน x ก็จะเป็นมุมวนแบบนี้ ทีนี้จะลายตานิดนึง ส่วนถ้าใครอยากจะปรับให้มันเหมือนเดิม เราก็ดึงสุดเลย มันก็จะมามุมเดิมของเรา แกน y ก็จะหมุนรอบข้าง ดูความสวยงามของบ้านเราก็ได้ครับ ก็จะหมุนรอบข้าง ถ้าหมุนสุดเนี่ย มันก็จะกลับมาที่เดิม ผมก็จะหมุนกลับมาที่เดิมครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนเมนูเนี้ย เมนูทั่วไปพวกนี้ผมไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เลย พวกฟีดสัตว์แช่แข็งเกี่ยวกับด็อก อันนี้ใช้อยู่ครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัข ก็คือเร่งเวลา เร่งเวลาการเลี้ยงสุนัขก็คือถ้ากดปุ๊บ เราไปกดรับสุนัขแล้วก็โตเลย สุนัขแล้วก็โตได้เลย ผมก็จะมารีวิวคร่าวๆประมาณนี้ครับ สำหรับมอดของวิตินนะครับ ส่วนใครที่สนใจดาวน์โหลดก็ลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลย กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ส่วนใครที่สนใจเป็นสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ เดือนละ ยี่สิบ บาท สามารถยกเลิกได้ตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆครับ